เอามาเอาอีกรอบเลยครับ จริงๆไม่เหลืออะไรให้สัมภาษณ์แล้วผม ธนาธรสู้สู้ครับขอบคุณครับอ่ะเชิญครับว่าไงครับ อะไรนะฮะ นัดครั้งหน้าเป็นวันที่เอ่อเก้าธันวานะครับ ใช่ป่ะไม่รู้น่าจะใช่นะ พอดีทางทนายกำลังรอเอกสารอยู่นะครับผมออกมาก่อน ก็นัดอีกครั้งก็น่าจะ วันที่เก้าธันวาครับ วันนี้ก็วันนี้ก็ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับอย่างที่ให้สัมภาษณ์ไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับก็ยืนยันในความบริสุทธิ์ของตัวเองนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ มันได้สัมภาษณ์ไปหมดแล้วเมื่อเช้า <laughs> มันไม่เหลืออะไรสัมภาษณ์แล้วนะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอให้น้องไปจัดกิจกรรมหน่อยนะครับนะ
To you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ความสุขนะคะเป็นนายกไวๆนะคะ
ลงไปอยู่ในกล่องแล้วพี่เสือ เอายก ปวดเตี้ยลงต่ำ
ขอโทษนะคะขอนะ แป๊บนึงนะไม่เห็นเลย โชว์เสื้อหน่อยค่ะ
โชว์โชว์เป็ดรอบโชว์เป็ดรอบ คุณเอกครับคุณเอกครับคุณเอกครับคุณเอกคุณเอก
หนึ่งสอง หนึ่งสอง ขอบคุณทุกคนนะขอบคุณทุกคน ได้ ได้ไม่เป็นไรได้ เออเออ ใช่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  อันนั้นไปไปอยู่ สักเท่าไหร่นะปีหนึ่งหรือเปล่าปีหนึ่งใช่ไหม ปีกว่าแล้วใช่ไหมที่ไป
พี่ธนาธรเหมาเลี้ยงนักข่าวหน่อยเด็
เป็นยังไงบ้างอะไรนะ
เหมาเลี้ยงนักข่าวหน่อยเด็
อะไรนะ โอ้ยเลี้ยงไม่ได้หรอกฮะขอโทษที
เหมาเลี้ยงนักข่าว
ขอโทษขอโทษ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ขอบคุณมากเอ๊ะแล้วคดีตอนนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยว
ได้ค่ะ
เออ แต่ว่าหลังจากตอนนี้ผมจากที่เขารายงานมาเนี่ยการที่จะผลักดันเรื่อง ขึ้นคดีเพิ่มเนี่ยน้อยลงไปแล้วใช่ไหมเบาลงเบาลงแล้วใช่ไหม เออใช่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  คือพอมันมีตัวแทนของประชาชนเข้าไปยับยั้งเนี่ยการ จะไปทำอะไรที่มัน ทำอะไรที่มันเขาเรียกอะไร การทำอะไรที่มัน ยังไงใจประชาชนเนี่ยก็ยาก เออถ้ามีสสมีกรรมาธิการเข้าไปลงก็ เร่งคดี แต่หลายคนก็จะว่าโดนคดีไปแล้วใช่ไหม ยังไงก็ให้กำลังใจทุกคนนะครับสู้ให้ได้ในชั้นอุทธรณ์ไม่รู้ว่าใครจะโดนก่อนกัน เออใช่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 ที่ที่ไอ้วันนั้นไปที่ร้านอาหาร ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากแต่ก็ ต้อง ต้อง
เพลงเลยเหรอ
ขอบคุณนะครับทุกคนขอให้ชนะคดีเหมือนกันนะขอบคุณครับขอบคุณครับ เออ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากนะแล้วเอ่อเอ่อของตอนนี้ของใครอยู่อุทธรณ์นะชั้นอุทธรณ์ทางนี้อ่า แต่ยังไม่โดนค่าปงค่าปรับอะไรใช่ไหมที่เขาโดนไปแล้วใช่ไหมอ๋อ
โดนไปแล้ว
โอเค อ่ะขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคนสู้ๆเช่นกันสู้ๆเอาขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ ได้มามา มามามาเชิญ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 ครับ อ่ะมาเชิญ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 เอากล้องไหนครับ
อ่ะ
หมวกขาวนะ กล้องหมวกขาวนะ
ขอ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 พื้นที่ได้ไหม
ขอโทษนะครับขอกล้องของเรานิดนึงได้ไหมครับกล้องหมวกขาวอ่า มองกล้องหมวกขาวนะตาจะได้ไปทางเดียวกันนะ
ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
เหน็บกระดาษอะไรตูดแล้วก็เดิน ไม่มองเกงตึงๆ